ก็สำหรับหน้างานที่อุบลนะครับผม ที่อำเภอเดชอุดมนะครับผม อยู่ที่หน้าอำเภอเลยนะครับผม ก็ทั้งหมดนะครับผมทั้งหมด 35 ต้นนะครับผม ที่แรกนึกว่า2แถวหลังด้วยนะครับผมก็คิดว่าเป็น40กว่าต้นนะครับผม แต่ที่จริงนะครับ35ต้นนะครับ ก็ดีดขึ้นนะครับผมดีดขึ้นแล้วก็ หล่อเสานะครับหล่อเป็นเสา ต้นกลมก็น่าจะเป็นเสาใยหินนะครับผม แต่สี่เหลี่ยมก็จะเข้าแบบนะครับ ก็สำหรับหน้างานหลังนี้นะครับผม ก็ถือว่าคับแคบนะครับผม ก็อยู่ในตัวเมืองเลยนะครับผมที่หน้าอำเภอเลยนะครับ ราคานะครับผมหลังนี้ก็หลักแสนนะครับผม 200,000 นิดๆนะครับผมเพราะว่าดีดขึ้นหล่อเสานะครับ กับอุปกรณ์นะครับผม ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับผมตามเบอร์โทร 0930631167 นะครับ รับงานทั่วไทยนะครับผม ก็รอทีมงานนะครับผม ก็เป็นบ้านไม้นะครับผมเป็นบ้านไม้ธรรมดานะครับผมแต่หลังใหญ่นิดนึงนะครับ ก็ด้านบนก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวรอติดตามชมตอน ลงมือทำนะครับ ก็สำหรับด้านหน้านะครับผมก็จะได้รื้อนะครับ รื้อกระจกนะครับผมแล้วก็เป็นบานเลื่อนนะครับ ประมาณนี้นะผมอยู่ในตัวอำเภอเลยนะครับ ก็ด้านข้างก็ติดกันเล็กน้อยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็จะ ฝาด้านข้างก็จะรื้อออกนะครับ รื้อออก ทั้งสองข้างนะครับผม เหลือไว้แค่ตัวบ้านนะครับ
เออเนี่ยแหละมันเป็นอะไร เพราะว่ากำลัง
เดี๋ยวรอติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับผม
ลงลงแน่ไป ลงอย่างไร
ก็สำหรับด้านบนนะครับผม
นะครับ
ด้านนี้ก็จะรื้อนะครับเป็นรื้อออกนะครับ
ตัวนี้ก็ยื่นตัวนี้หลังเนาะ เพราะว่าเขาก็ต้องตั้งใส่หนีนะว่า บ้านนี้พ่อหลังคาต้องให้ยื่นออกมา
ซ้ำกันกับตัวหลัง
ซ้ำกันกับตัวหลัง คือว่าเนี่ย
มันเป็นทรงโมเดิร์นเลยเนาะหลังคานี่ หลังคาเป็นทรงโมเดิร์นป่ะ
ต้องสมัยเลยสมมติสมัย
สมัย100 ปีที่แล้ว ที่นี่ก็เอาเรื่องเด้อ
ก็บ้านก็เป็นบ้านเก่าแก่นะครับผม ก็ถึงแบบ100 ปีเลยนะครับ ก็ส่วนห้องนี้นะครับผมก็เป็นทำการรื้อนะครับรื้อออกนะครับ ก็ทั้งหมดนะครับผมก็ นับไปนับมานะครับผมเสาก็ประมาณ45ต้นนะครับ ก็ตอนแรกก็ นับผิดนับถูกนะครับผม อันไหน
เรามาเข้ามา
อันไหน
ห้องที่จะลื้อแล้ว
เรียง
เรา
ลำบากใจ
ดูรุนแรงเหรอ
ลำบากใจกับมองลือ นี่ยังนี่
ลื้อมาเลยเนาะ
ไอ้วะนี่
มาเมื่อ
ครับเดี๋ยวตีตามเสาเลยครับเนี่ย ตีเส้นตามเสามาเลยตีก็มามาเลยแม่ อันนี้ก็
ก็ด้านหน้านะครับผม
อันนี้
ก็
เดี๋ยวยกลงไป
เป็นรถแห่เทียนพรรษานะครับ
เพื่อไปเฮ็ดสั่นเฮ็ด
อยู่ที่หน้าการเปลือยนะครับผม
ที่เหลือประมาณที่ มาทิมครับมาทิมเลย
ยืดอีกสองหน่วยไหมผมว่าสองอีกสองหน่วยก็เลย
เออ
ไปลงมาทางหลังเนาะ
สงสัยจะถามเลย
อาจจะทำคนเดียวว่าทำ
แม่
ออกมา
ก็ ติดตั้งอุปกรณ์ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็เสร็จแค่ ต้นแถวหลังนะครับ แถวหน้ายังไม่เสร็จนะครับผมก็เหลือถอดอุปกรณ์ เล็กๆน้อยๆนะครับ
พี่กินเลย
ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็อุปกรณ์ก็ติดตั้งแถวหลังกับแถวกลางนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยพรุ่งนี้เหลือแกะฝา ฝั่งนู้นนะครับผมแล้วก็รื้ออีกออกอีก2-3ห้องนะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นมันติดกันเลยนะครับผมกับเจ้าของด้านข้างนะครับผม ก็ต้องรื้อออกนะครับผม แล้วก็กำลังรื้อด้านหน้านะครับผมเป็นบานรูดนะครับผมและ ประตูกระจกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะประมาณนี้นะผมก็อัปเดตหน้างานนะครับ ก็เดี๋ยวเราติดตาม ชมพรุ่งนี้นะผมงานดีดนะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะไม่ได้ดีดนะครับผมก็เป็นงานรื้อฝั่งนู้นนะครับผมจะรื้อให้เสร็จนะครับ ก็ดีดน่าจะเป็นมะรือนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็อยู่ตรงกับอำเภอนะครับผมก็เป็นรถ แห่เทียนพรรษานะครับผมก็จอดโชว์ไว้ ในอำเภอนะครับผมให้คนมาถ่ายรูปนะครับ ก็ลอกใหม่ก็เยอะนะครับผม ลอกใหม่นะครับ ก็ เปลี่ยนนะครับผม ลอกเก่าเป็น5ตันนะครับผม5ตันมันหนักไปนะครับผม มัน5ตันมันสำหรับบ้านปูนครับ บ้านปูนเป็นโบสถ์เป็นศาลานะครับผมแต่บ้านไม้ปกติธรรมดานะครับ สาย3ตันก็เหลือเฟือแล้วครับผม ก็แรงเหลือเยอะนะครับ ก็ ลอกใหม่นะครับผมลอกใหม่ก็3ตันก็20ตัวนะครับผม ตันเดียวนะครับผมตันเดียวมาเป็น ลอกแขนนะครับผมก็10ตัวนะครับผมก็ออกใหม่นะครับผมแล้วก็เหล็ก ขาลอกใหม่นะครับผมอีก30ชุดนะครับ ก็ถือว่า ซื้อของ หมดเยอะเลยนะครับผม ก็งานเรามันเดินหน้าไปเรื่อยนะครับผมมีแต่งานใหญ่ไปเรื่อยนะครับ ก็อุปกรณ์ก็ต้องเต็มที่นะครับผม ก็สำหรับบ้านปูนนะผมเป็นบ้านปูนก็ต้องเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ เป็นถังเขียวๆที่ผมลง ที่คลิปผ่านๆมานะครับผมเป็นถังเหลืองนะครับเป็นระบบไฮดรอลิกแล้วก็มีกระบอก100ตันครับผม แล้วก็กระบอกดึงก็เป็น กระบอกของแมคโครเก่านะครับผมก็ไปซื้อมือสองเข้ามานะครับ ก็จะประมาณนี้นะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะครับผม คลิปพรุ่งนี้นะครับคลิปรื้อน่าจะรื้อฝั่งนู้นนะครับผมแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ ด้านหน้านะครับผมก็ เบอร์ติดต่อนะครับผม 0930631167 นะครับรับงานทั่วไทยนะครับผมหรือจะ add ไลน์ตามเบอร์โทรเลยนะครับ add ไลน์ตามเบอร์โทรเลยนะครับได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ